สวัสดีจ้าวันนี้จะมารีวิวเว็บนี้นะ เว็บนี้มันชื่อว่า Yoyo Chinese มันเป็นการออกเสียง pinyin ดีมากเลยนี่ เช่นอันนี้ใช่ไหม อันนี้คือพยัญชนะในภาษาจีนนะ ก็แล้วตัวนี้เป็นผสมกับสระ เช่นคำนี้คือตัว R ใช่ไหม ตัว R อันจะ R ป่า พา มา ไม่เขาจะเอาว่า b p m f t t อะไรอย่างนี้ แล้วแต่ว่าใครจะเรียนยังไงใช่ไหม แล้วพอมันมารวมกับสระ เช่น R ใช่ไหม ก็จะมีเป็น b ผสมกับเสียง R b กับ R เป็นปา และทีนี้พอเกิดเข้ามาปุ๊บก็จะมีเสียงวรรณยุกต์สี่อัน เช่น ปา ป๋า ป่า ป้า อ่ะ ลองฟังเสียงนะ
ปา
อ๋อไม่ดัง ป๋า
ป่า ป้า
เอาใหม่
ปา ป๋า ป่า ป้า
เอ้ย ดีงามมาก